ขึ้นขอนขึ้น
แกงซ้ำอีกก็ได้นะหน่อไม้อะ
ไม่หมดแล้ว
ไม่ซ้ำหรอกเดี๋ยวมันจะกินไม่หมด
เจ็บข้อ อืมเจ็บข้อ
กินข้าวค่ะ นั่นคือแกงซี่โครงหมู นี่คือ
อาหารประจำบ้าน
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ดอง
ของใคร นี่ของใคร
เหลือแค่นี้แล้วค่ะ กินไปเลยไม่หวงหรอก แกงไก่ฉันก็มี
มีพระกับญาติด้วย <laughs> มีพระกับญาตินะ
มากันทั้ง
ทั้งพระทั้งญาติ
มันมันก็
ต้องเอาไว้ลองกินอันนี้อยู่
มันไม่มีรสมีชาติแต่มันมีกลิ่นนะผักอันเนี้ยผักกาดขาวนี่เนาะ กลิ่นเหม็นเขียว อันนี้ไม่มีสะเดาให้ป้าเล็บม่วงอวดเลย
อืม ไม่มีสะเดาเลย
มีแต่ผัก Nonaem เขาว่า
ยอดไอ้นั่นเนาะ ยอดมาละ
ก็กินเฮ้อแกงหมูเขานั่นน่ะยังเหลืออีกตั้งเยอะนี่
มันเผ็ด
แกงเองแล้วก็มานั่ง ค่อยกินเกรงใจกว่าจะหมดซะ
อืมมันเผ็ด มันแกงให้หน่อยเดียวแค่นั้นแหละกินวันนี้กับพรุ่งนี้
รอสะเดา
เรากินอะไรได้
<laughs>
จะเห็นป้าหันไปทางนั้นบ่อยๆ คือเอาของให้หมากินนะคะน่ะ เบเบ้ เบเบ้อยู่ตรงนั้น
เอาข้าวไหม
เดี๋ยวจะตักข้าวร้อนๆแล้วก็เอาแกงไก่ไว้ใต้ถ้วย
อย่างนั้นดีกว่า
ถ้า
ดีกว่าเว็บ
ถ้าอุ่นแล้วกลิ่นมัน
อืม
ไม่ว่าทั้งเว็บทั้งคั่วแหละ กลิ่นมันเก่า
กระเป๋าอันนี้เนาะ ย้อนเบาอันนี้เนาะ
วันนี้ข้าวถูกใจ หมานนี่ โอ้กินไม่ยั้งเลยเล่น ลืมเลย
เดินเอ๊ะมองตามงงหมดเลยพอยายเอาถ้วยมาเก็บอะ งงเลย อะไรยังไม่อิ่มสักหน่อยเลยคิดอย่างนี้นะ ใช่ไหมลูก
นั่นแหละเอามาซ้ำข้าว
มันจะไปไม่รอด
เอื้ออาทรพี่สาวเหลือเกิน ไปเอาถ้วยปลาร้าสับแห้งมาให้
ไม่ใช่
เม็ด
นี่
ว่ามันไม่กินอะไรตอนเยอะนั่นน่ะ
มาเร็วกินข้าวเร็ว
เอาแต่ตอนไปให้กิน
มาได้ค่ะ กินข้าวกัน
จู่ๆมีพักขึ้นมาเต็มปาน แล้วไปแล้วบอกถือน้อยๆถือนี่แล้วปลาถึงมานั่งกิน
ไปเลย
สู้ เอาเรียนแบบ แบบนั้นปลาเหรอโอ้ ถล่ม
แซ่บหลาย
แซ่บ
กินไปเลยกินแต่เม็ดเนาะ นะไม่ต้องไม่ต้องรูดเลยกินแต่เม็ด
กูก็หาเอาแต่ ปลายปลายมันนะ อันนี้ให้รุด
แต่ไปเลยไม่หยอบ
ยำไปเลย
อืม
สายเอาไม้ตะหังนะฮะ
ไม่หยอบไปต้อง
อืมแก่เกิน
กินได้ไม่ต้องอย่าง นักแถวกูก็มีไม่ต้องอย่าง
เจอขอสะเดากิ่งเตาในโกนี่แก้ว
อืม อย่าพูดถึง
อยากวะ
อร่อยอย่าบอกใครเลยนะจะบอก
ผักอันนี้ไม่อร่อยเลยเนาะ ผักเม็กเนี่ย
เป็นผักที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ผักเม็กมัน มันกลิ่นเหมือนใบไม้เก่าใบไม้เลย
ลื่น
ไม่ใช่ กลิ่นเหมือนต้นไม้ใหญ่อะ ผักทุกอย่างมันก็ใบไม้นั่นแหละ เขาต้องเอามากินกับอะไร
กินกับลาบ กินกับลาบ
จับกินอะไรกิน
มันก็เป็นน้องประดู่เนี่ย ใบประดู่เนี่ย
มันเหมือนต้นไม้ใหญ่อะ กิ่งเหมือนต้นไม้ที่กินไม่ได้
เหมือนใบแดงนั่นแหละต้นประดู่ต้นแดงอ่ะ ต้นต้นไม้แดงอ่ะ
สงสัยต้นมันก็คงจะใหญ่มั้ง
ใหญ่สิ เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวฝาดฝาดหน่อยหน่อย สู้ผักกระโดนไม่ได้ผักกระโดนมันกินอร่อย นี่ไม่ท่าเลย ไม่เข้าท่า
อืม
เอาละค่ะ
อืม
ป้าอิ่มแล้วในที่สุดป้าก็กินข้าวหมดจนได้
อืม ถ้าไม่ได้นี้นะไม่หมดนะ
กินข้าวจนหมดจนได้ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บาย